สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ทักทายส่งกำลังใจจากสวนยายหนอมเด้อจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ลุยแต่เช้าเลยจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ก็สิมาคาดใบคาด อ่าโคนคาดใบออกจากอ่าต้นเพิ่นเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า แล้วก็สิได้หว่านปุ๋ยจ้าเพื่อนๆใกล้สิแล้วแล้วมื้อนี้คงสิแล้วล่ะจ้าเพื่อนๆจ้าเออเฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะจ้าเพื่อนๆทางนี้ก็อ่าแรงงานก็จะบ่ค่อยหลายก็บ่มีหม้องจ้างก็ของก็ค่อยเฮ็ดเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้าอืม อ่าถึงจ้างได้ก็แพงนี่จ้ะพี่น้องจ้าบ่คือทางอืม อ่าบ้านเราเดะทางนี้แพงจ้ะพี่น้องแล้วก็บ่ค่อยมีพร้อมอีก อืมบ่มีเพื่อนบ้านก็กลับบ้านกันหมดแล้วก็ บ่ค่อยมีคนบ่ค่อยมีอ่า อ่าแรงงานปานใดมาช่วยเราก็เฮ็ดเอาเองล่ะจ้ะเพื่อนๆ เราก็ค่อยคาดออกคาดออกคาดใบออกให้เกลี้ยงๆแล้วก็หว่านปุ๋ยให้เพิ่นจ้ะพี่น้องค่ะเราบ่คาดออก อ่าใบมังคุดนี่เขาจะเป็นอ่า อ่า ต้นไม้ที่ใบหนาที่สุดแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าใบใหญ่ใบหนาพร้อมถ้าเราหว่านปุ๋ยลงไปคันเราบ่คาดออกคันเราหว่านปุ๋ยลงไปก็สิไปค้างอยู่ใบกว่าจะลงกว่าจะได้กินเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าก็ต้องใช้เวลาเขาบ่ย่อยสลายง่ายๆคือจั่งใบทุเรียนน่ะจ้ะเพื่อนๆต้องคาดออกซะก่อนแล้วคาดออกเราก็หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วก็พรมน้ำ พอพรมน้ำเขาก็จะลงง่ายแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าช่วงนี้ก็ สิบ่ทันได้เอาเอาเอาเข้ากบเพิ่นเอาให้ตากโคนให้เพิ่นแห้งซะก่อนจ้ะพี่น้องจ๋าเออเอาใบกองไว้พอแต่เขาเริ่มออกดอกออกอ่าหน่วยมาแล้วเราก็จั่งค่อยเอากบคืนไว้จ้ะพี่น้องจ๋าช่วงนี้เราก็คาดโคนออกแล้วหว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเราก็สิผึ่งอ่าโคนเขาให้แห้งซะก่อน
ไม่ไปนะลูกไม่ไปนะ
อ่าให้แห้งแห้งหลายเติบแล้วแล้วก็ให้เราก็จั่งค่อยสิอ่าเปิดน้ำใส่กะว่าเขาเริ่มหิวพู้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าให้เขาแห้งคักคักพู้นล่ะจ้ะพอแต่เราเปิดน้ำใส่เขาหิวคักคักเราเปิดน้ำใส่เขาก็สิออกดอกอ่าให้เราทันทีเลยจ้ะพี่น้องจ๋าก็สิประมาณนี้ของทุกปีเนาะจ้ะก็สิปล่อยเขาใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วเราก็พรมน้ำให้เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ปล่อยไว้โดนเติบพู้นล่ะจ้ะกะว่าเขาหิวให้แห้งคักคักพู้นล่ะกะว่าเขาหิวแล้วเราก็เปิดน้ำใส่เขาก็สิออกดอกให้ออกหน่วยให้เราทันทีเลยจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็สิเป็น อ่าเคล็ดลับของชาวสวนเพิ่นเนาะเพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้นะจ้ะพี่น้องจ๋าได้ผลอีหลีได้ผลอีหลีแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวนำจะสิคาดโคนไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้พรมน้ำให้แล้วมื้อนี้คือกิจวัตรประจำวันยายหนอมล่ะจ้ะเพื่อนๆ เทิงเฮ็ดไปเทิงแหนมอ่าน้องหมาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าข้างหลังยายหนอมน่ะเป็นทางเป็นถนนใหญ่ เส้นสุขุมวิทเลยไปจันทน์ไปตราดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเออน้องหมาก็ชอบขึ้นไปถนนอืมย้านไปพ้อรถล่ะจ้ะพี่น้อง ยายหนอมก็เทิงแหนมพร้อมอีกเออดื้อหลายจ้ะพี่น้องเฮ็ดไปก็ดึงไปทำความสะอาดอะว่าซั่นซะจ้ะพี่น้องจ๋าทำความสะอาดลอกโคนลอกต้นเขาให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้องช่วงนี้เนาะหมดฝนพอดีฝนเริ่มหมดแล้วก็เริ่มเคลียร์สวนของเราแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าทำความสะอาดให้ได้ง่ายไปคล่องแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ คลิปนี้นำก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชม เด้อจ้ะสวัสดีจ้า